มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับเราอีกแล้วเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube วันนี้วันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 นะครับ เราก็มีบอลดีๆ น่าลุ้นน่าเชียร์มาพรีวิววิเคราะห์ ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเป็นประจำอีกเช่นเคย วันนี้จัดสเต็ป 4 ให้นะครับ มีฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 4 คู่ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับ ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 กลุ่ม F โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันพบกับอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ครับ คู่นี้เตะที่สนาม TKL Stadium นะครับ สนามกลางเวลาทำการแข่งขันตี 2ตรงตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อ 1.75 เราไปดูสถิติต่างๆ และรายละเอียดที่น่าสนใจของเกมคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 2,050 คน ให้ดอร์ทมุนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 77%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 12%และอุลซานฮุนไดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 11%เราย้อนไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคู่นี้กันครับ ดอร์ทมุนด์เจอกับมาเมโลดี้นะครับในเกมฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพดอร์ทมุนด์ชนะมา 4 ประตูต่อ 3 เสมอฟูมิเนนเซ่มา 0-0 นะครับ ชนะโฮมสไตน์เคียว 3-0 ชนะเลเวอร์คูเซ่น 4 ประตูต่อ 2 และชนะโวล์ฟสบวร์ก 4 ประตูต่อ 0 ฟอร์มของอุลซานฮุนไดตัวแทนจากเกาหลีใต้ครับ แพ้ฟูมิเนนเซ่มา 4-2 รายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแพ้มาเมโลดี้มา 0 ประตูต่อ 1 แพ้ชุนบุกฮุนได 1 ประตูต่อ 3 เคลีกเสมอกวางจู FC 1 ประตูต่อ 1 และชนะกิมชอนซังมู 3 ประตูต่อ 2 ครับ ตารางคะแนนในกลุ่ม F นะครับ รายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพทีมที่เป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับฟูมิเนนเซ่ตัวแทนจากบราซิล แข่งไป 2 แมตช์ประตูบวกอยู่ 2 มี 4 คะแนนครับ อันดับ2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแข่งไป 2 แมตช์ประตูบวกอยู่ 1 มีอยู่ 4 คะแนน อันดับ 3 มาเมโลดี้ซันดาว FC นะครับแข่งไป 2 แมตช์ประตูได้เสียมี 0 นะครับมี 3 คะแนน ด้านอันดับ 4 นะฮะฮุนซานอุนไดจากเกาหลีใต้แข่ง 2 แมตช์ลบอยู่ 3 ประตูมี 0 คะแนนครับ ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ VIP ทัพเสือเหลืองดอร์ทมุนด์พวกเขามีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงมากๆครับเพราะเก็บได้ 4 คะแนนหากนัดนี้ชนะก็จะการันตีเข้ารอบทันที แต่ถ้าแพ้โอกาสตกรอบก็มีสูงมากๆเช่นกันครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ยอดทีมจากบุนเดสลีกาเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบ 2 แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะดอร์ทมุนด์แข็งแกร่งกว่าและโจทย์ง่ายข้อเดียวของพวกเขาคือต้องคว้าชัยชนะให้ได้ แถมคู่แข่งคืออุนซานฮุนไดที่ตกรอบไปแล้ว คุณภาพต่างจากพวกเขาเป็นอย่างมากเกมนี้เลยมองว่าอยู่ฝั่งต่อดอร์ทมุนด์มั่นใจว่าพวกเขาจะไล่บี้เอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ดอร์ทมุนด์เอาชนะอุนซานฮุนไดไป 4 ประตูต่อ 1 ครับ คู่ที่ 2 ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม F มาเมโลดี้ซันดาวตัวแทนจากแอฟริกาใต้พบกับฟูมิเนเซ่ตัวแทนจากบราซิล คู่นี้เตะที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมนะครับ เวลาทำการแข่งขันตี 2ตรงตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้ฟูมิเนเซ่ต่อ 0.5 ใครชนะในเกมคู่นี้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางบ้าน 1,379 คน ให้มาเมโลดี้ซันดาวมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 26%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 16%ด้านฟูมิเนเซ่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 58% ขอย้อนไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มกันที่มาเมโลดี้ซันดาวครับ แพ้ดอร์ทมุนด์มา 3 ประตูต่อ 4 ชนะอุนซานฮุนได 1 ประตูต่อ 0 แพ้พีระมิด FC 1 ประตูต่อ 2 เสมอพีระมิด FC 1 ประตูต่อ 1 เกมเหย้านะครับ CFA Champions League และชนะมาเกซี่ FC 2 ประตูต่อ 0 เกมเซาท์แอฟริกาพรีเมียร์นะครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by โพลิสติดโต๊ะ ใส่กันเต็มร้อยแน่นอนครับ เนื่องจากคะแนนเบียดกันถึง 3 ทีม แต่ฟูมิเนเซ่เล่นง่ายกว่า เพราะแค่เสมอก็การันตีเข้ารอบ เพียงแต่อาจจะไม่ได้แชมป์กลุ่มครับ ขณะที่มาเมโลดี้ต้องชนะเท่านั้นครับส่งผลให้ตัวแทนจากแอฟริกาใต้ต้องเดินหน้ารุกเข้าใส่แบบไม่มีทางเลือก ขณะที่ทีมจากบราซิลก็คงเน้นเกมรับแล้วโต้กลับตามถนัดอีกทั้งผลงานโดยรวมมาเมโลดี้ไม่ถึงกับแย่ครับ ล่าสุดพ่ายต่อดอร์ทมุนด์แบบประทับใจ 3 ประตูต่อ 4 แสดงให้เห็นถึงจังหวะเข้าทำที่ดุดันเช่นเดียวกับฟูมิเนเซ่ที่ยิงได้ 4 ตุงในแมตช์ก่อนหน้านั้นเช่นกัน ก็คงไม่แปลกครับ หากจะเห็นสกอร์รวมกันหลายลูก ดังนั้นว่าตามสถานการณ์และฟอร์มเชื่อว่ามาเมโลดี้ที่ต้องการ 3 คะแนนจะไม่แพ้ ราคา 0.5 วางบอลลองไปเลยครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ มาเมโลดี้ยันเสมอฟูมิเนเซ่ได้ 2 ประตูต่อ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 กลุ่ม E คู่ที่ 3 อุราวะเรดไดมอนด์ตัวแทนจากญี่ปุ่นพบกับลายาดอสมอนเตเล่จากเม็กซิโก คู่นี้เตะที่สนามโรดโบสเตเดียมนะครับ เวลาทำการแข่งขัน 8 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้ลายาดอสมอนเตเล่ต่อ 0.75 ลบ 10 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ชมทางเว็บไซต์ 1,194 คน ให้ตัวแทนจากญี่ปุ่นอุราวะเรดไดมอนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 18% เปอร์เซ็นต์เสมอกันครับมี 15%ด้านมอนเตเล่จากเม็กซิโกนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 67%ครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้นะครับอุราวะเรดไดมอนด์ฮะแพ้อินเตอร์มิลานมา 1 ประตูต่อ 2 แพ้ลิเวอร์เพลท1 ประตูต่อ 3 ชนะโยโกฮาม่า FC มา 2 ประตูต่อ 1 ฟุตบอลเจลีก เสมอเซเลโซโอซาก้า 0 ประตูต่อ 0 และแพ้นางโงย่าแกมปัส 1 ประตูต่อ 2 ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของตัวแทนจากเม็กซิโกอย่างรายาดอสมอนเตเล่เสมอลิเวอร์เพลท 0-0 ครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเสมออินเตอร์มิลาน 1 ประตูต่อ 1 แพ้เดปอร์ติโวโตลูก้า 1 ประตูต่อ 2 เกมเยือนนะครับเม็กซิโกลีกา MX ชนะเดปอร์ติโวโตลูก้า 3-2 เกมเหย้านะครับ และชนะปูมาร์2-0 ครับ ตารางคะแนนรายการฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม E ทีมจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับริเวอร์เพลทแข่ง 2 เกม ประตูได้เสียบวกอยู่ 2 ลูกนะครับ มี 4 คะแนน อันดับที่ 2 อินเตอร์มิลานจากอิตาลีครับ แข่ง 2 แมตช์ประตูได้เสียบวกอยู่ 1 มี 4 คะแนน อันดับที่ 3 มอนเตเร่จากเม็กซิโกครับ แข่ง 2 เกม ประตูได้เสียมีอยู่ 0 นะครับ บวกอยู่ 2 คะแนน และอันดับที่ 4 ครับ อุราวะเรดไดมอนด์ตัวแทนจากญี่ปุ่น แข่ง 2 แมตช์ประตูได้เสียลบอยู่ 3 มี 0 คะแนนครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 ต้องบอกว่าเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มยังมีความหมายสำหรับทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นอุราวะเรดไดมอนด์ครับที่ต้องการประเดิมแต้มแรกในทัวร์นาเมนต์หลังพ่ายรวด 2 เกมก่อนหน้านี้ หรือทางด้านรายาดอสมอนเตเล่ที่ก็ต้องการ 3 คะแนนเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปเช่นกัน แต่อาจจะต้องรอลุ้นผลของอีกคู่ด้วยเช่นกันครับ อย่างไรก็ดีครับ แรงจูงใจสำหรับตัวแทนจากประเทศเม็กซิโกยิ่งใหญ่กว่าพอสมควร และแน่นอนว่าด้วยศักยภาพของทีมกับสไตล์การเล่นก็ดูน่าจะเหนือกว่าคู่แข่งเยอะอยู่ ฉะนั้นไม่แปลกครับที่เรทราคาจะเปิดมาค่อนข้างเอียงหนักและชี้ชัดว่ายังไงก็มีเปอร์เซ็นต์เข้าวินสูง เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อไม่ง้อดวงนะครับ ต่อรายาดอสมอนเตเล่ 0.75 สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ รายาดอสมอนเตเล่เอาชนะอูราวะเรดไดมอนด์ไป 3-1 ครับ คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายของวันนี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม E อินเตอร์มิลานตัวแทนจากอิตาลีพบกับริเวอร์เพลทตัวแทนจากอาร์เจนตินา คู่นี้เตะกันที่สนามลูเมนฟิลด์นะครับ สนามกลางเวลาทำการแข่งขัน 8 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อ 0.5 เราไปดูสถิติต่างๆที่น่าสนใจของคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 2,138 คนให้อินเตอร์มิลานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 15%ครับ ด้านริเวอร์เพลทมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20% เราไปดู 2 นักเตะที่ทำประตูได้สูงสุดในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่อินเตอร์มิลานมีเราตาโลมาติเนสนะครับลงไป 2 แมตช์ทำไป0แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG ต่อเกม 1.30 ทำไป 2 ประตูครับ ด้านริเวอร์เพลทครับมีกองหน้าอย่างแม็กซิมิลิโนเมซ่านะครับลงไป 2 แมตช์ทำไป0แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG ต่อเกม 0.11 ทำไป 1 ประตูครับ เราไปดูฟอร์มของ 2 ทีมนี้ในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ2เกมที่ผ่านมากันครับ อินเตอร์มิลานเอาชนะอุราวะเรดไดมอนด์มา 2-1 นะครับ เสมอมอนเตเล่ 1-1 ด้านริเวอร์เพลทเสมอมอนเตเล่ 0-0 และชนะอุราวะเรดไดมอนด์มา 3-1 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by พงโกล้มโต๊ะ VIP คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของ 2 ทีมที่มีคะแนนเท่ากันและโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปก็มีด้วยกันทั้งคู่ บอกเลยว่าไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายแพ้ในเกมนี้ โดยเรทราคาเปิดมาให้ทัพงูใหญ่เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าอินเตอร์มิลานแข็งแกร่งมากกว่า ระบบทีมก็ดีกว่าเกมนี้ได้ตัวหลักกลับมาช่วยทีมได้หลายคนอีกด้วย และเกมนี้พวกเขาจำเป็นต้องใส่เต็มร้อยครับ เพราะหากแพ้ขึ้นมาโอกาสตกรอบมีสูงเช่นกัน เนื่องจากอีกคู่มอนเตเล่น่าจะเอาชนะอุราวะเรดได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเกมวันนี้มองว่าอินเตอร์มิลานจะสู้เต็มที่และไล่บี้เอาชนะริเวอร์เพลทไปได้อย่างแน่นอนครับสำหรับเกมวันนี้ครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ มั่นใจว่าอินเตอร์มิลานจะเบียดเอาชนะไปได้ครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้อินเตอร์มิลานเอาชนะริเวอร์เพลทไป2-0 วันนี้จัดให้เบาๆนะครับสเต็ป4ไอสัตว์เอ้ยนึกว่าโปร KFC เป็นฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 ทั้ง 4 คู่นะครับ ผมพรีวิวลงสกอร์ให้คู่ไหนบ้างเราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตัวแทนจากเยอรมันพบกับอุลซานฮุนไดตัวแทนจากเกาหลีใต้ คู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อ 1.75 ผมให้ดอร์ทมุนด์เอาชนะอุลซานฮุนไดไป 4-1 ครับ คู่ที่ 2 มาเมโลดี้ซันดาวตัวแทนจากแอฟริกาใต้พบกับฟูมิเนนเซ่ตัวแทนจากบราซิล คู่นี้ฟูมิเนนเซ่ต่อ 0.5 ผมให้เสมอกัน 2-2 คู่ที่ 3 อุราวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่นพบกับมอนเตเล่ตัวแทนจากเม็กซิโก คู่นี้มอนเตเล่ต่อ 0.75 ลบ 10 นะครับ ผมให้มอนเตเล่ชนะไป 3-1 และคู่ที่ 4 ครับ อินเตอร์มิลานตัวแทนจากอิตาลีพบกับริเวอร์เพลทตัวแทนจากอาร์เจนตินา คู่นี้อินเตอร์มิลานต่อ 0.5 นะครับ ผมให้อินเตอร์มิลานเอาชนะไป 2-0 สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหน โดนใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอคุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์เงินทองไหลมาเทมานะครับ ลาไปแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ